คนตกน้ำคนลอยน้ำศพมาเยอะแยะมากมายนะครับ มันก็มีทฤษฎีอยู่ว่าประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดว่าตกไปในน้ำโดยที่แบบว่าพลัดตกศพเนี่ยของผู้หญิงเนี่ย หนึ่งเลย ถ้าประมาณสักสองวันสามวันขึ้นมาเนี่ยจะหงายศพผู้ชายเนี่ยจะคว่ำแต่น้องที่เจอน้องน้องคว่ำหน้าน่าจะตายบนบก แล้วก็เอามาลงเรือเอามาทิ้งน้ำอันนี้คือความเห็นของพี่เองนะพี่เดามาตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วผ่านมาสองปีกว่านะครับไอ้แผลตรงโคนขาขวาเนี่ย ผมสงสัยมาตั้งแต่เจอแผลแล้วล่ะว่าในใจผมก็คิดว่ามันไม่ใช่ใบพัดเรือแน่นอนแผลเนี่ยผมเห็นเป็นคนแรก แต่ผมก็ออกมาบอกสื่อเป็นของมีคมที่กรีดได้ลึกขนาดนั้นโคนขามันขีดออกมาอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย มันไม่ไม่น่าใช่ใบพัดเรือพี่ค้านมาตลอดไม่ใช่ใบพัดเรือแน่นอนพี่เป็นคนพลิกก็พี่ทำไมจะไม่เห็นนะว่าบาดแผลมันน้องมาอยู่ตรงไหนบ้างพี่เห็นรอยที่ขวามั้งที่รอยช้ำที่เหมือนกับโดนของแข็งตีประสบ
เท้าไหมครับ
ไม่ใส่รองเท้า ใช่ เพราะเห็นค่ะ
เห็นใช่ไหม
เห็นเขาเพราะวันที่เขามีถ่ายทอดสดวันนั้นนะอาจารย์
ครับ
แล้ว
จำได้ใช่ไหม
ร่างของน้องเนี่ยคือเปลือยเท้าออกมา
อยากจะบอกว่าที่แปลกกว่านั้นคุณบินบอกว่าฟันหักด้วยใช่ไหมและมีใครสังเกตไหมครับว่าทำไมมือ
อืม
ถึงไปอยู่ด้านหลัง ไม่มีใครสังเกตใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่
ผมเห็นภาพก็ตกใจมันมีปม ผ้าผูกอยู่ข้างหลังด้วยและไม่ได้ใส่รองเท้าก็ยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่ว่าสมมุติถ้าเราจะนั่งกาบเรือเพื่อปัสสาวะเราจะใส่รองเท้าไหม หรือเราอยู่บนเรือเราจะใส่รองเท้าไหม
อืม
ก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่ไม่เจอรองเท้าแต่พอถุงเก็บ
เอาศพไปเก็บในถุง
ทั้งหมด เอาศพไปเก็บในถุง เอ็กซเรย์ เจอรองเท้า ในถุง
รองเท้ามันตามมาทีหลังแล้วอาจารย์
รองเท้าตามมาทีหลังทำไมถึงมีรองเท้าเพื่อนจะนำไปสู่คำอธิบายอะไร กับเรื่องนี้นะครับ